ฝนขาดเม็ดไปแล้ว แต่หยาดน้ำที่ฉ่ำอยู่บนยอดไผ่ยังหยาดสู่หลังคาโดมก่อนจะไหลลงสู่พื้นเนินหิน ภายนอกที่พักยังคงสลัวรางเพราะแสงจากดวงอาทิตย์ที่คงถูกบดบังจากเค้าเมฆฝน ทั่วบริเวณจึงยังไม่กระจ่างชัดในการมองเห็นนัก ยอดไม้กิ่งไม้ลู่ลงจากน้ำหนักของเม็ดฝนที่เปียกชุ่มอยู่ทั่วไป หยาดน้ำที่ค้างอยู่ตามยอดไม้ใบไม้ร่วงพราวยามถูกลมพัดโบก กองไฟที่ยังมีก้อนถ่านแดงโร่จากการผลัดเปลี่ยนกันสุนฟืนหล่อเลี้ยงยังคงโชนแสงอยู่ตลอดทั้งคืน หัวเผือกที่ถูกขุดจากริมร่องน้ำวันก่อนถูกเผาให้สุกในกองไฟ เนื้อเก้งก้อนสุดท้ายและเนื้องูเหลือมใหญ่ที่ถูกย่างเมื่อเย็นวานวางอยู่บนร้านไม้ไผ่เหนือกองไฟเพื่ออุ่นเป็นอาหารเช้าของวันนี้ น้ำจากกระบอกไม้ไผ่ที่ถูกตัดจนมีขนาดพอเหมาะในการบรรจุน้ำตั้งรองน้ำฝนจากชายคาผ้าใบ วางอยู่ 4-5 กระบอก ถูกนำมาบางส่วนเพื่อต้มให้เดือดชงกาแฟให้ผู้บังคับบัญชาที่กำลังใช้น้ำฝนที่รองไว้ล้างหน้าล้างตาอยู่ด้านนอกเพิงพัก กลิ่นไอฝนยังคงโชยความเย็นชื่นของเช้าวันใหม่ให้ดูแจ่มใสในความรู้สึกแม้ภายนอกยังสลัวราง อาหารเช้าแบบตามมีตามเกิดผ่านไปอย่างง่ายๆอีกมื้อหนึ่งซึ่งก็ทำให้ความรู้สึกหิวผ่อนคลายลง จ่าชาติชายซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชารองจากผู้หมวดหนุ่มพร้อมกับพลทหารทั้งสี่นายพากันเดินสำรวจรอบบริเวณเพิงพักและบริเวณที่ต่อสู้กับหมาป่ากระหายเลือดเพื่อรักษาชีวิตรอดจากคมเขี้ยวขาวเมื่อคืนก่อน ปล่อยให้ผู้หมวดหนุ่มซึ่งยังคงนั่งบันทึกเหตุการณ์ต่างๆที่ผจญกันมาลงในสมุดเล่มเล็กที่มีติดเป้อยู่เสมอเมื่อออกปฏิบัติหน้าที่ในภาคสนาม เรื่องทุกเรื่องทั้งดีและร้ายถูกบันทึกอยู่หลายเล่มตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายในแต่ละครั้ง หมวดครับฝนที่ตกหนักเมื่อคืนมันไหลไปสองทางทั้งซ้ายและขวาของที่พักเราเลยครับ แสดงว่าตรงกอไผ่ที่เราพักกันเป็นเนินหลังเต่าที่สูงกว่าบริเวณอื่น จ่าชาติชายรายงานสภาพที่พาพลทหารทั้งสี่ออกไปพบเห็นมา ในขณะที่ผู้หมวดหนุ่มกำลังเก็บสมุดบันทึกเล่มเล็กใส่เป้ประจำตัวพร้อมกับพยักหน้ารับ แต่ซากไอ้หมาพวกนั้นที่เราเห็นมันเกลื่อนอยู่เมื่อวานตอนนี้มันเหลือน้อยลงครับ จะว่ามันไหลตามทางน้ำไปก็ไม่น่าจะใช่ เพราะน้ำมันไหลไปเลี่ยๆกับพื้นซากไอ้พวกนั้นไม่สามารถจะลอยตามน้ำได้แน่นอนครับ ลักษณะมันเหมือนถูกลากไปเพราะมีรอยลากเป็นทางยาวอยู่ที่พื้น ผมว่าซากไอ้หมาป่าพวกนั้นต้องถูกลากไปแน่นอนครับ จบการรายงานที่ยืดยาวของจ่าชาติชายที่มีพลทหารทั้งสี่ยืนสีหน้าจริงจังอยู่ด้านหลัง ผู้หมวดหนุ่มเบิกตาขึ้นด้วยความสงสัย เดี๋ยวพาผมไปดูหน่อย หมวดจักรพรรดิก้มหยิบอาวุธประจำกายที่วางพิงลำไม้ไผ่ที่ถูกหักลงในแนวขวางซึ่งใช้นั่งพิงอยู่เมื่อครู่เดินตามผู้ใต้บังคับบัญชาที่เดินนำไปเบื้องหน้า บนพื้นที่ปกคลุมด้วยกอหญ้าและพงไม้เล็กที่ล้มราบเป็นลานกว้างจากการถูกเหยียบย่ำของฝูงหมาป่าฝูงใหญ่เมื่อคืนก่อน บัดนี้เริ่มตั้งต้นขึ้นมาบ้างจากการได้รับน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างชุ่มฉ่ำซากของหมากระหายเลือดที่ทิ้งร่างไร้ลมหายใจไว้ยังคงเกลื่อนกลาดอยู่ทั่วไป แนวลาดลงจากเนินกอไผ่ห่างจากเพิงพักประมาณ50เมตรซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่าลานส่วนใหญ่นิดหน่อย มีรอยลากลู่ของพงหญ้าไปทางเดียวกันเหมือนกับเป็นทางน้ำไหลอย่างที่จ่าชาติชายบอก บางตอนที่เห็นเป็นพื้นทรายมีรอยลากเป็นทางยาวตามทางน้ำไหลนั้น เม็ดกรวดเม็ดหินที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยพลิกขึ้นจนเห็นถึงการลากของที่มีน้ำหนักผ่านไป และที่ข้างรอยทางน้ำไหลที่ปรากฏรอยลากนั้นเหมือนมีรอยเท้าและรอยเล็บของสัตว์อะไรสักอย่างที่ย่ำกดพื้นที่ถูกน้ำฝนจนอ่อนนุ่มปรากฏอยู่ และจากขนาดของรอยเท้าที่ต่างกันพอจะบอกได้ว่า สัตว์ที่มาลากร่างหมาป่าไร้วิญญาณเหล่านี้มีหลายตัว ซึ่งคงเป็นเหตุที่ซากของหมาป่าซึ่งเป็นแนวหน้าของหน่วยทะลวงฟันที่ล้มตายอยู่เกลื่อนกลาดบริเวณนี้ เหลือให้เห็นเพียงไม่กี่ร่าง คงเป็นพวกตะกวดหรือเหี้ยนั่นแหละที่มาลากซากไอ้พวกนี้จนเกิดรอยลากให้พวกเราเห็น ไอ้พวกนี้มันจะชอบซากสัตว์ตายเน่าเปื่อย ผู้หมวดหนุ่มพูดพร้อมกับเดินช้าๆก้มลงมองร่องรอยเหล่านั้น ไปกันเถอะเตรียมเก็บที่พักเอาผ้าใบลงมาผึ่งลมให้แห้งเดี๋ยวจะได้เก็บรวมเตรียมเดินทางกันต่อ วันนี้ซากไอ้พวกนี้คงจะเริ่มส่งกลิ่นเราคงอยู่ใกล้ไม่ได้เตรียมเดินหน้ากันต่อดีกว่า ร่องรอยพวกนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเพราะมันมุ่งไปตามทางน้ำไหล ไม่มีรอยไหนที่จะขึ้นเนินไปทางเราเลย ผู้หมวดหนุ่มพูดจบก็พาลูกน้องเดินขึ้นเนินกอไผ่เพื่อเตรียมช่วยกันเก็บเพิงที่พักส่วนในสมองยังคงคิดถึงเจ้าของรอยเท้าและรอยเล็บที่ปรากฏอยู่บนทางน้ำไหล ที่บอกผู้ใต้บังคับบัญชาว่าเป็นรอยของพวกตะกรวด เราไม่ต้องสำรวจรอยพวกนี้ก่อนละครับเผื่อจะรู้ว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ พลเล็กถาม ไม่ต้องหรอกพลเล็กพวกเราก็เห็นว่ามันไม่ได้พยายามที่จะสร้างความเดือดร้อนอะไรให้พวกเราแล้วเราจะไปหาเรื่องมันทำไมล่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกพลเล็กถ้าเราเคยทำบุญร่วมกับพวกมันเราต้องได้เจอมันแน่นอน ผู้หมวดหนุ่มพูดพร้อมกับรอยยิ้มกว้างเพื่อทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดคลายความกังวลเรื่องรอยเท้าและรอยจิกของเล็บบนพื้นดินทรายเหล่านั้น หยาดน้ำฝนที่หยดจากยอดไม้ใบไม้ยามที่สายลมพัดไหวหมดไปแล้วพงหญ้าและสุมทุมพุ่มไม้ที่เปียกชุ่มบัดนี้แห้งไม่มีหยดน้ำพราวตามกิ่งก้านหรือยอดอ่อนที่ห้อยลงเรี่ยดินด้วยน้ำหนักของหยาดน้ำฝนที่ค้างอยู่เหมือนเมื่อช่วงเช้า สัมภาระต่างๆของทหารทั้ง6นายถูกบรรจุลงเป้หลัง เป้สัมภาระในการสร้างที่พักถูกร้อยห้อยไว้กับไม้คานพร้อมกับปล้องไม้ไผ่ที่ถูกตัดรองน้ำฝนจนเต็มปรี่ 4-5 กระบอกที่ถูกมีดหยักรอยผูกด้วยเถาวัลย์กันรูดแขวนห้อยอยู่กับไม้คานด้วยเช่นกันพร้อมที่จะเดินหน้าอย่างไร้จุดหมายต่อไป กองไฟที่ดับสนิทถูกเกลี่ยเรียบและปิดกลบด้วยใบไผ่ที่ร่วงอยู่เกลื่อนกลน ปลายโดมหลังคาที่ถูกดึงโค้งจากกอลงจดพื้นถูกปล่อยเป็นอิสระ รอวันที่จะค่อยๆดีดตัวตรงขึ้นชี้สู่ผืนฟ้าดุจเดิม การเดินบุกบั่นในป่าดงดิบของทหารหลงป่าทั้ง6นายก็เริ่มขึ้นเมื่อเวลาล่วงเข้า 11 โมงโดยยึดเอาทางน้ำไหลซึ่งเป็นทิศทางเดียวกับที่ผู้หมวดหนุ่มหมายตาไว้เป็นเส้นทาง เดินมาได้ระยะหนึ่งหันไปมองทางด้านหลังก็ยังเห็นยอดไผ่กอที่เป็นที่พักเมื่อ2 คืนก่อนอยู่ในสายตา แต่เบื้องหน้าของทหารเดนตายทั้ง6ขณะนี้เป็นบึงน้ำกว้างพอประมาณขวางอยู่ความกว้างของบึงน้ำนี้ประมาณ20 เมตร ผิวน้ำเรียบนิ่งเหมือนผืนผ้าสีเขียวคล้ำปูทับบนลานกว้าง ผิวน้ำเขียวคล้ำที่เรียบสนิทมีตะไคร่น้ำสาหร่ายจอกแหนลอยอยู่มากมายเหมือนผืนผ้าสีเขียวคล้ำผืนใหญ่มีลายดอกแต้มแต่ง พวกเราช่วยกันดูซิมีทางไหนจะเดินไปฝั่งโน้นได้บ้าง หมวดจักรพรรดิถามทางชี้มือไปฝั่งตรงข้าม รอบบึงน้ำเป็นป่ารกทึบมากกว่าที่เดินบุกบั่นกันมา ไม้เล็กไม้ใหญ่ขึ้นเบียดกันแน่นไม่มีช่องทางที่พอจะผ่านเข้าไปได้ คงเป็นเพราะใกล้แหล่งน้ำป่าบริเวณรอบบึงนี้จึงมีความสมบูรณ์จนกลายเป็นความรกทึบ เส้นทางที่จะมุ่งสู่ริมบึงนี้ได้จึงมีเพียงเส้นทางที่ทหารทั้งหกบุกบั่นกันเข้ามา ซึ่งคงเป็นเส้นทางที่สัตว์ป่าบริเวณนี้ใช้เดินลงไปกินน้ำ ส่วนรอยเท้าสัตว์ที่ไม่ปรากฏให้เห็น ก็คงเกิดจากน้ำฝนที่ตกหนักเมื่อคืนเพิ่มปริมาณน้ำในบึงให้เพิ่มขึ้นจนมองไม่เห็นชายบึงซึ่งควรจะโล่งเตียน แต่เห็นเพียงระดับน้ำที่ขึ้นมาจนถึงพงไม้บริเวณนี้แทน เราต้องข้ามไปฝั่งโน้นถ้าไม่ข้ามเราก็ต้องเดินกลับเพราะไม่มีทางอื่นอีก จะตัดฟันถางป่าทำทางเดินใหม่ก็คงไม่ไหวป่ามันทึบมาก เสียงจ่าชาติชายพูดกับทหารทั้งสี่ เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนครับว่าน้ำลึกหรือเปล่าถ้าไม่ลึกเราก็ลุยข้ามได้เลยเปียกนิดหน่อยเดี๋ยวก็แห้งครับ พลวิชาญออกความเห็น ถ้าน้ำลึกเรากลับไปตัดไม้ไผ่มาทำแพเล็กๆก็ได้ครับข้ามทีละคนสองคน พลสัจจาออกความเห็นบ้าง ทหารทั้งหมดยืนมองบึงน้ำที่อยู่ตรงหน้าคล้ายกำลังตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไร ในขณะที่พลสมศักดิ์กำลังมองหากิ่งไม้ยาวๆสักอันหนึ่งเพื่อหยั่งดูความลึกของระดับน้ำพลเล็กซึ่งนั่งสูบบุหรี่อยู่ก็หยิบได้ไม้ท่อนหนึ่งขว้างลงสู่กลางบึงแบบไม่มีจุดประสงค์อะไร นอกจากขว้างเล่นไป ทันทีที่ไม้ตกลงกลางบึงเสียงดังตูมเบาๆทุกคนก็ต้องเบิกตากว้างเมื่อผืนน้ำในบึงไหววูบวาบพร้อมกับสิ่งหนึ่งที่ลอยอยู่ปริ่มน้ำมันคือซากหมาป่า 3-4 ตัวลอยขึ้นสู่ผิวน้ำพร้อมกับส่วนจมูกของจระเข้หลายตัวว่ายรี่มาตรงตำแหน่งที่ท่อนไม้หล่นลง หมวดบึงนี้มีจระเข้หลายตัวเลยอาศัยอยู่ เสียงคนเล็กตะโกนออกมาอย่างตกใจ ทุกคนเบิกตามองสิ่งที่ปรากฏอยู่ในบึงจระเข้ใหญ่ไม่น้อยกว่า5ตัวว่ายทื่ออยู่ในบึงบางตัวก็ลอยอยู่ผิวน้ำ อวดให้เห็นความใหญ่ยาวตั้งแต่หัวจรดหางที่ดำเมี่ยมทั้งตัว มีลายขาวออกเหลืองแซมอยู่เป็นแนวบริเวณหางและหัว ส่วนลำตัวบางส่วนมีตะไคร่น้ำเกาะบ่งบอกให้รู้ว่าพวกมันอาศัยอยู่ในบึงนี้นานมาแล้ว ผิวน้ำที่นิ่งสนิทบัดนี้สั่นไหวด้วยระลอกคลื่น หมวดต้องเป็นไอ้พวกนี้แหละที่ไปคาบซากหมาป่าพวกนั้นมากินใต้น้ำ ไม่ใช่พวกตะกวดหรอก จ่าชาติชายพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นจากภาพและหลักฐานที่เห็น ซากหมาป่าที่ลอยขึ้นเหนือน้ำน่าจะเกิดจากการสั่นไหวของน้ำที่อยู่ก้นบึง ทำให้ซากหมาป่าที่เริ่มเน่า 3-4 ร่างลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ ซึ่งบางร่างอยู่ในสภาพเนื้อตัวฉีกขาดลุ่งลิ่งจนเห็นไส้พุงลอยอยู่เหนือน้ำมันน่าจะมีเป็นฝูงเลยนะครับเพราะซากหมาป่ามันดูหายไปหลายตัวเลย พลสัจจาพูดขึ้นบ้าง ความเงียบงันเข้าครอบคลุมทหารทั้งหกอีกครั้งหนึ่งเพราะภาพที่เห็นอยู่ในบึงทำให้ความต้องการที่จะข้ามบึงนี้ต้องถูกทบทวนอย่างหนัก เป็นไงวิชาญลุยข้ามไหวไหม จ่าชาติชายถามลูกน้องจอมซน โอ้โหจ่าอย่าว่าแต่เดินลุยข้ามเลยครับทำแพข้ามก็ไม่รอดล็อกแบบนี้ วิชาญพูดพร้อมกับทำคอย่นแบบเสียวสยอง เอาไงดีครับหมวด จ่าชาติชายถามผู้บังคับบัญชาเมื่อความเงียบปกคลุมอยู่ระยะหนึ่ง เราต้องหาทางข้ามไปฝั่งนู้นให้ได้เพื่อไปให้ถึงจุดหมายที่ผมตั้งเป้าเอาไว้ จ่าเห็นแสงสว่างลิบๆข้างหน้าเราไหม สุดสายตานู่นน่ะ จ่าชาติชายและพลทหารทั้งสี่มองตามมือผู้หมวดหนุ่มที่ชี้ตรงไปเบื้องหน้า เรื่องราวของเช้ามืดวันหนึ่งหลังจากตอนหัวค่ำหมวดจักรพรรดิได้นำเหล้าและเผือกต้มไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา และช่วงเช้ามืดในอาการครึ่งหลับครึ่งตื่นก็ทำให้ผู้หมวดหนุ่มได้พบกับชายประหลาดแห่งพงไพรผู้สูงอายุคนนั้น ถูกเล่าสู่ผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนพร้อมเหตุผลที่มุ่งหน้าตามทิศทางนี้มาโดยตลอดก็เพราะแสงสว่างข้างหน้านั้น เพราะอย่างน้อยก็ยังทำให้คณะทั้งหกเดินทางเป็นเส้นตรงดีกว่าเดินวนไปวนมาในป่าเพราะไม่มีหลักเกณฑ์ยึดถือ พร้อมกับบอกผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนให้รับรู้พร้อมกัน หมวดไม่รู้นะว่าแสงสว่างลิบๆนั่นคืออะไร แต่มันเป็นจุดหมายจุดเดียวที่เราจะจับและยึดเป็นเส้นทางมุ่งหน้าไป ดีกว่าเดินวนไปวนมาเหมือนที่เนินพิศวงวันนั้น หมวดจักรพรรดิพูดจบจ่าชาติชายก็เสริมต่อ ดีแล้วครับหมวดอย่างน้อยการเดินตรงไปตามจุดหมายที่หมายตาไว้ก็ยังดีกว่าเดินโดยไม่มีจุดสังเกตอะไร เพราะป่ามันก็เหมือนกันหมดเราอาจจะหลงไปทางไหนโดยไม่รู้ทิศรู้ทางเลยก็ได้ครับ จ่าชาติชายพูดจบทหารทั้งสี่นายก็แสดงอาการเห็นด้วยออกทางสีหน้าของทุกคน หมวดและจ่าจะไปทางไหนกันก็ได้ครับพวกผมก็ไปด้วยทั้งหมดนี่แหละ เพราะอย่างน้อยหมวดอยู่ด้วยพวกผมก็อุ่นใจแล้วครับ ว่าแต่เราจะข้ามบึงกันยังไงล่ะทีนี้ เสียงพลสัจจาพูดขึ้นในขณะที่พลสมศักดิ์ผู้ซึ่งไม่พูดอะไรเลย นั่งยิ้มน้อยๆกวาดตามองผู้ร่วมชะตากรรมทุกคน ทหารทั้งหกนายหันหน้ายิ้มให้กันเหมือนเป็นเครื่องยืนยันว่าจะร่วมชะตากรรมกันต่อไป ก่อนจะพากันเดินหาส่วนที่แคบที่สุดของบึงนี้ เชือกขนาดเดียวกันที่ถูกให้เบิกติดตัวมาจากหน่วยเหนือ พร้อมอาวุธยุทธภัณฑ์ต่างๆประจำตัวของแต่ละคนที่จะออกภาคสนาม ถูกนำมารวมและผูกต่อกันสองเส้นคู่ตามระยะความกว้างของบึงที่กะดูแล้วว่าแคบที่สุดอยู่ในระยะเกือบ20 เมตร ปัญหามันอยู่ที่เราจะข้ามไปผูกเชือกกับต้นไม้ฝั่งโน้นได้ยังไง มีใครอาสาว่ายน้ำข้ามไปบ้าง จ่าชาติชายหันไปทางพลทหารทั้งสี่ที่นั่งมองและคลี่เชือกออกจากม้วน พลทหารทั้งสี่เงยหน้าขึ้นมองจ่าชาติชายที่กำลังยิ้มให้โดยไม่ทันคิดว่าจ่าชาติชายพูดเล่น แต่พอเห็นใบหน้าที่ยิ้มละไมล้อเลียนของจ่าชาติชายก็พากันหัวเราะแบบแค่นๆพวกผมกำลังปรึกษากันพอดีเลยครับว่าจะบอกหมวดให้ส่งจ่าว่ายน้ำไปผูกเชือก วิชาญที่ดูปากไวกว่าเพื่อนร้องตอบ เดี๋ยวกูยันไปนู่นเลย จ่าชาติชายคำรามพร้อมกับยกเท้าแต่ก็ต้องเอาลงเมื่อเหลือบเห็นผู้หมวดหนุ่มเดินเข้ามาพอดี พวกเราเห็นง่ามของต้นไม้ฝั่งตรงข้ามที่ยื่นมาเกือบถึงกลางบึงนั่นไหม ง่ามใหญ่ที่อยู่สูงนั่นน่ะ ผู้หมวดหนุ่มพูดพร้อมกับชี้มือทหารทุกคนพยักหน้ารับ คนใดคนหนึ่งนะที่คิดว่าสามารถจะโยนเชือกจากต้นไม้ต้นนี้ให้ไปคล้องง่ามไม้นั้นได้ จะต้องปีนต้นไม้ต้นนี้ขึ้นไปและกะดูว่าจะโยนเชือกตรงไหนได้ แล้วโยนเชือกที่มีตะขอผูกอยู่เนี่ยให้คล้องง่ามไม้ต้นนั้นโดยตะขอปลายเชือกจะต้องแกว่งจากง่ามไม้มาทับเชือกที่เราโยนไป เพื่อให้ตะขอมันเกี่ยวเชือกแล้วดึงให้มันลูดติดง่ามไม้ ผู้หมวดหนุ่มอธิบายช้าๆให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเข้าใจถึงวิธีการ เมื่อตะขอรัดรูดติดง่ามไม้แน่นดีแล้วก็โหนโยนตัวให้แกว่งถึงฝั่งนู้น แล้วปล่อยเชือกให้ตัวเราหล่นบนฝั่งนู้นจะได้เอาเชือกสองเส้นคู่นี้ผูกกับต้นไม้ที่ฝั่งนั้นให้สูงจากพื้นสัก2 เมตร ผู้หมวดหนุ่มอธิบายต่อทำให้ทหารอีก5 นายเริ่มเข้าใจความคิดของผู้บังคับบัญชา พลสมศักดิ์ซึ่งเป็นคนพูดน้อยนานๆจะพูดขึ้นสักครั้งหนึ่งอาสาที่จะขึ้นไปโยนเชือกรัดง่ามไม้เพื่อจะโหนตัวแบบทาซานไปยังฝั่งตรงข้ามเป็นคนแรก เพราะการห้อยโหนโยนตัวแบบนี้สมัยที่เขายังเด็กเคยเล่นบ่อย แต่เป็นการโหนทางมะพร้าวข้ามร่องสวนซึ่งก็คงคล้ายกันกับภารกิจที่เขาอาสาในครั้งนี้ สมศักดิ์ปีนขึ้นต้นไม้ใหญ่ที่ใกล้กับทหารทั้งหมดยืนปรึกษากันอยู่ โดยมีเชือกที่จะโยนคล้องง่ามไม้คล้องอยู่ที่ไหล่ ส่วนเชือกเส้นยาวที่จะผูกกับโคนไม้ฝั่งตรงข้ามเอาส่วนปลายเชือกผูกไว้กับเอว โดยให้เชือกส่วนที่เหลือลากยาวอยู่ที่พื้น พลสมศักดิ์เอามีดเดินป่าที่ติดอยู่กับเข็มขัดสนามตัดฟันกิ่งไม้ที่เกะกะการโยนเชือกของเขาจนโล่ง ทดลองแกว่งเชือกเพื่อหาจังหวะในการโยนไปคล้องง่ามไม้ เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย พลสมศักดิ์โยนเชือกในมือที่มีตะขอเหล็กผูกปลายเชือกเพื่อให้แกว่งมาเกาะเกี่ยวกับส่วนที่พาดง่ามไม้อยู่แล้ว และตะขอนี้ยังเป็นตัวถ่วงน้ำหนักให้เชือกที่ถูกเหวี่ยงไปในทิศทางที่ต้องการ พลสมศักดิ์จับจ้องง่ามไม้ง่ามที่เป็นเป้าหมาย พร้อมกับโยนเชือกที่มีตะขอติดอยู่พุ่งไปหาง่ามไม้นั้นทันทีแต่พลาด เพราะตะขอพุ่งเข้าชนง่ามไม้อย่างจังจนกระดอนตกลงสู่บึงน้ำ และทันทีที่ตะขอตกลงสู่ผิวน้ำจระเข้ตัวหนึ่งที่ลอยทื่ออยู่ใกล้กันก็พุ่งเข้างับกระชากทันที ทำให้พลสมศักดิ์ที่ถือเชือกอยู่ในมือถูกเชือกเส้นนั้นกระชากตกจากคาคบไม้ ด้วยความตกใจพลสมศักดิ์จึงปล่อยเชือกในมือพร้อมกับคว้ากิ่งไม้ที่ยื่นจากคาคบนั้นได้ทัน เชือกเส้นนั้นกำลังถูกจระเข้ลากลงสู่บึงน้ำพลทหารทั้งสามที่คอยมองเหตุการณ์อยู่ต่างก็โดดเข้าคว้าหางเชือกและช่วยกันดึงเข้าฝั่งที่ยืนอยู่ด้วยแรงดึงของทหารทั้งสามคนและจระเข้ตัวนั้นคงรู้ว่าในปากที่มันคาบอยู่ ไม่ใช่เหยื่อจึงอ้าปากคายตะขอและเชือกให้หลุดตามแรงดึงของพลทหารทั้งสาม ทหารที่ช่วยกันดึงเชือกจากปากจระเข้ทั้งสามคนจึงหงายท้องกองอยู่โคนต้นไม้ใหญ่นั่นเอง พลสมศักดิ์ซึ่งขณะนี้โหนตัวขึ้นมาจับบนคาคบได้แล้วร้องบอกเพื่อนทั้งสาม โยนเชือกขึ้นมาเลยรู้จังหวะแล้วคราวนี้ไม่พลาดแน่ พลสมศักดิ์ตะโกนบอกเพื่อนที่อยู่ด้านล่างด้วยความมั่นใจ พลวิชาญซึ่งดูท่าจะคล่องกว่าเพื่อนลุกขึ้นมาได้ก่อนสาวเชือกม้วนรวมคล้องไว้กับท่อนแขน ก่อนจะโยนเชือกเส้นนั้นขึ้นไปบนคาคบที่พลสมศักดิ์ยืนตั้งหลักอยู่ การโยนเชือกครั้งที่สองของพลสมศักดิ์เป็นไปตามที่คาดหวัง เชือกที่ถูกโยนขึ้นพาดบนง่ามไม้ใหญ่ ปลายตะขอซึ่งเลยง่ามไม้ไปตกลงแล้วแกว่งด้วยน้ำหนักที่ถ่วงขึ้นมาพาดกับเชือกที่ถูกเหวี่ยงพาดคาง่ามไม้อยู่ พลสมศักดิ์ค่อยๆดึงเชือกที่พาดง่ามไม้ตะขอเหล็กจึงค่อยๆถูกเชือกเส้นที่กำลังดึงรูดไปรัดกับง่ามไม้อย่างมั่นคง พลสมศักดิ์ทดลองเหนี่ยวเชือกเส้นนั้นเพื่อทดสอบความมั่นคงของการลูดรัดอีกครั้งหนึ่ง พวกเราเตรียมปืนประทับบ่าไว้เลยหากสมศักดิ์เกิดพลาด คอยดูบริเวณผิวน้ำให้ดี หมวดหนุ่มตะโกนบอกผู้ใต้บังคับบัญชา พลสมศักดิ์ดึงเชือกที่รัดติดง่ามไม้จนตึง มัดทบให้เป็นปมที่จะใช้สองมือจับให้มั่นกันรูด เมื่อทุกอย่างพร้อมสองมือของพลสมศักดิ์กำเชือกที่มีปมนั้นไว้แน่น ย่อตัวลงแล้วเหนี่ยวเชือกในมือ ร่างของพลสมศักดิ์ก็ลอยแกว่งผ่านบึงน้ำไปฝั่งตรงข้ามลากเส้นเชือกที่ผูกปลายติดเอวข้ามบึงตามไปด้วย แต่ความแรงและน้ำหนักถ่วงไม่พอแรงเหวี่ยงจึงหมดลงก่อนที่จะปล่อยมือลงสู่ฝั่ง ร่างที่โหนเชือกอยู่จึงแกว่งกลับมากลางบึงตรงตำแหน่งของง่ามไม้ที่เชือกรัดอยู่ สมศักดิ์จับเชือกให้แน่นไม่ต้องตกใจเดี๋ยวผมจะดึงเชือกอีกเส้นหนึ่งช่วย จับไว้แน่นๆนะ ผู้หมวดหนุ่มบอกลูกน้องด้วยความตื่นตกใจ จ่ามาช่วยผมดึงเชือก หันบอกจ่าชาติชายโดยทหารทั้งสามเล็งปืนสู่ผิวน้ำกลางบึงเมื่อเห็นจระเข้สองสามตัวว่ายน้ำเข้าหาตำแหน่งที่มันคิดว่าเหยื่อของมันแขวนอยู่ หมวดจักรพัฒน์และจ่าชาติชายช่วยกันดึงเชือกที่มัดติดเอวพลสมศักดิ์ ดึงโยไปโยมาเหมือนเป็นการแกว่งลูกตุ้มช้าๆแต่ให้แกว่งมากขึ้นมากขึ้น เมื่อได้จังหวะตามแรงที่เหมาะสมเชือกถูกผ่อนลงเพื่อจะดึงโยกลับอีกครั้งหากการแกว่งยังไม่แรงพอ พลสมศักดิ์ก็ปล่อยมือทั้งสองที่โหนอยู่ปล่อยตัวเองให้ตกลงสู่ฝั่งที่ต้องการตามแรงเหวี่ยง ท่ามกลางอาการหายใจไม่ทั่วท้องของเพื่อนร่วมชะตากรรมอีก5 นายที่ถอนหายใจอย่างโล่งอก อยู่อีกฝั่งหนึ่ง